สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านครับเจอกันในหุ้นนิเคอิเช้าครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองครับต้นสัปดาห์แล้วก็ต้นเดือนครับ หุ้นนิเคอิเช้าวันนี้เปิดลบนะครับ เวลาปล่อยแนวทางในกลุ่มครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มครับ แอดฝาก คิว อาร์ ไว้ท้ายคลิปนะครับ ลองดูลองสแกนเข้ามาทักเข้ามานะครับหากท่านต้องการเข้ากลุ่มแนวทาง ก็ฝากหน้าเพจครับ อีกช่องทางติดตามครับ มาดูนิเคอิเช้านี้ครับเปิดมา หนึ่งหนึ่งแปดเก้าสอง ครับเปิดลบครับรู้สึกว่าลบที่สามร้อยกว่ากว่านะครับ ยังไงก็ ดูระยะทางอีก สักพักนะครับใหญ่ๆ ตัวคำนวณได้ในเช้านี้ครับ สอง สาม หก สาม ห้า สี่ สองตัวก็ถอดได้ตามนี้ครับหน้าไว้หน้าหลังไว้หลังครับ มาดูว่านิเคอิในเช้านี้จะเป็นไปตามตัวคำนวณไหมหุ้นเปิดใหม่นะครับเปิดเบิ้ลหน้า แต่เลขที่คำนวณได้เป็นเลขพี่น้องซะส่วนใหญ่ นะครับสอง สาม สาม สี่ ห้าอย่างเงี้ย เป็นเลขเรียง ก็มาดูครับว่าเช้านี้เลขจะมาตรงตัวคำนวณเพียงใดครับหรือจะมาคล้ายตัวคำนวณแบบไหนนะครับ วันนี้ตารางหุ้น น่าจะจับได้ครับ หุ้นลบน่าจะจับด้านลบได้นะครับ ลองดูครับฝึกดูตารางหุ้น คู่ไหนสวยๆครับคู่ไหนจับได้ นะครับหวยหุ้นดีอย่างหนึ่งครับมีตารางบอกครับคู่บนคู่ล่างเลขบนเลขล่างจะเด้งในตารางนี้เท่านั้นครับ ไม่เหมือนหวยอื่นนะครับเลขบนออกอีกอย่างเลขล่างออกอีกอย่าง แต่หวยหุ้นดีอย่างหนึ่งคือเลขบนเลขล่างถูกกำหนดมาแล้วนะครับ วิ่งรูดไปที่สามครับวินครับ ตามนี้ครับสาม สอง สาม สี่ สาม ห้า สาม หก ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ได้ตามนี้ครับ สำหรับคนรักหวยหุ้นนะครับสนใจเข้ากลุ่มก็แอดมา พาบวกครับทุกสัปดาห์ครับ ที่เหลืออยู่ที่ท่านนะครับอยู่ที่วินัยของท่านนะครับ ก็ลองดูครับแอดฝาก ตารางหุ้นไว้ท้ายคลิปครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเพราะวันนี้เป็นวันหุ้นเปิดวันแรกนะครับ ตารางหุ้นที่สิบครับวันนี้ ตารางหุ้นสวยครับ แต่เลขออกมาจะสวยเหมือนตารางหุ้นไหม <laughs> นะครับตารางหุ้นสวยครับมีคู่ที่สวยหลายคู่เลยนะครับ ก็ฝึกดูครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับดูคลิปจบอย่าลืมกดไลค์ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ